สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามมาชิมซิ เราจะพาทุกท่านมาชมวิธีการทำขนมเค้กบราวนี่ หอมนุ่มหนึบไม่มีไขมันทรานส์ เพื่อเป็นของฝากก็ได้และกิฟต์เซตก็ดีค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ หนึ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยกรัม สอง ผงโกโก้ สามสิบ กรัม สาม น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม สี่ ไข่ไก่เบอร์สอง สอง ฟอง ห้า น้ำมันรำข้าว ห้าสิบ กรัม หก ดาร์คช็อกโกแลต หนึ่งร้อยกรัม วิธีการทำนะคะ เริ่มจากนำดาร์คช็อกโกแลตของเราเทลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยน้ำมันรำข้าวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ นำขึ้นไปอังน้ำร้อนที่เราตั้งไฟไว้ที่ไฟกลางค่ะ ละลายช็อกโกแลตให้เข้ากับน้ำมันรำข้าวค่ะ วิธีการเช็คว่าช็อกโกแลตที่เราตุ๋นแล้วว่าได้แล้วหรือยังนะคะ ให้เราดูที่ช็อกโกแลตค่ะ มันจะขึ้นเงาเหมือนกระจกค่ะ ยกลงจากเตานะคะ แล้วก็มาคนส่วนผสมของเขาให้เข้ากันอีกสักพักนึงค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาผสมน้ำตาลทรายกับไข่ไก่ คนส่วนผสมแค่ให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ นำขึ้นไปอังน้ำร้อนค่ะ ละลายไปสักพักค่ะ ให้เช็คดูนะคะว่าได้น้ำตาลที่ละลายหรือยัง ให้เรายกตะกร้อมือขึ้นนะคะ ถ้ายังเป็นสายแบบนี้แสดงว่าน้ำตาลยังไม่ละลายดีนะคะ ของเราละลายแล้วนะคะ ส่วนผสมของไข่จะไม่ติดตะกร้อนะคะ นี่คือได้ที่แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำช็อกโกแลตที่เราละลายไว้นะคะ เทลงไปในส่วนผสมของน้ำตาลกับไข่ของเราค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องรีบผสมนิดนึงนะคะ เมื่อช็อกโกแลตกับไข่ของเราเข้ากันดีแล้วนะคะ ส่วนผสมจะข้นขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ร่อนแป้งกับผงโกโก้ผสมกันค่ะ ร่อนแป้งกับผงโกโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาผสมในส่วนของช็อกโกแลตกับน้ำตาลกันค่ะ ค่อยๆเทลงไปนะคะ ผสมทีละครึ่งค่ะ นำแป้งส่วนที่เหลือเทลงไปเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเทใส่พิมพ์ค่ะ เทผสมใส่ถาดพิมพ์ได้เลยค่ะ ถาดของเราวันนี้จะขนาด แปดคูณแปด นะคะ เมื่อเทเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเกลี่ยให้มันเสมอกันค่ะ เมื่อเข้ามุมดีแล้ว เรากระแทกพิมพ์สัก สองสาม ครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ บราวนี่นุ่มหนึบน่าทาน ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำเข้าไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เมนูขนมเค้กบราวนี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูการทำเค้กบราวนี่นั้นนะคะ ทุกท่านก็สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆด้วยตัวเอง สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ